สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการรักไม่รู้โรยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ที่สนามกีฬานะคะ ของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ และเรายังอยู่กับวิทยากรคนเก่งของเรานะคะ น้องที่เป็นนักกายภาพบำบัดและเป็นนักไตรกีฬาเจ้าของสถิติประเทศไทยระยะ
นักไตรกีฬา ค่ะ
sprint นะคะ น้องหวายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
น้องหวายสวัส่ดีค่ะในเทปที่แล้ว
ใช
เราได้พูดคุยกันไปแล้วถึงกับเรื่อง
่
warm up นะคะเพื่อที่จะป้องกันการบาดเจ็บแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ
ถูกต้องค่ะ
ในวันนี้ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ
การ Cool Down ค่ะ
ก็เหมือนที่ เราเคยได้ยินมาเหมือนที่พี่เคยได้ยินมาว่าหลังจากออกกำลังกายแล้วก็ต้อง
ใช่ค่ะ
cool down นั่นแหละ cool down มัน cool down ยังไงที่ถึงจะถูกต้อง
หนูต้องบอกไว้เลยว่าการ cool down เนี่ยเป็นการที่เราจะปรับร่างกายแล้วก็ระบบต่างๆที่เขา
อืม
heat หรือว่าเขาทำงานหนัก
อืม
เพื่อกลับมาอยู่ในจุดสมดุลที่เราใช้งานปกตินะคะ
อืม
พี่เคยสังเกตไหมเวลาที่พี่ออกกำลังกายหนักๆแล้วพี่ไม่ได้ cool down พี่รู้สึกว่า กระสับกระส่ายรู้สึก
เหมือนใจมันยังเต้นอยู่นอนไม่หลับ่
อ่าใช
เนาะค่ะ
เราก็จะไปรบกวนการพักผ่อนของเราซึ่งมันไม่ดีแน่นอนกับการที่เราจะออกกำลังกายแต่เราไปทำร้ายร่างกายตัวเอง
อ๋อ
ดังนั้นหนูก็เลยจะมาแนะนำท่าการ cool down หรือการยืดเหยียดหลังจากออกกำลังกายนั่นเองเพื่อให้เรากลับไปใช้ชีวิตแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยปกติ
โอเค
ใช่ค่ะ
งั้นก็เป็นท่าง่ายๆที่ทำได้ง่ายๆเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะค่ะมาดูกันเลยค่ะ
ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 ท่านะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตไล่ตั้งแต่ตอนที่เรายืนยันตรงท่าที่เรานอนเลยนะคะโอเค
โอเคเริ่มจากท่ายืนก่อนเลย
สำหรับท่ายืนเนี่ยจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหน้าอก ไม่ว่าจะเป็นท่าวิ่งหรือว่าท่าออกกำลังกายเราก็จะใช้ช่วงบนด้วยนะคะ
อืม โอ้ค่ะ
ใช่ วิธีการก็คือให้ทุกคนนำมือไปประสานไว้ข้างหลัง จากนั้นยกขึ้นเท่าที่ตัวเองไหวให้รู้สึกตึงบริเวณหน้าอกนะคะ
อืม
นับ1ถึง20วิค่ะ
ค่ะ ค่ะนับ
ไปเรื่อยๆใช่
1 2 3 4 5 6 20
ใช่ค่ะ6ถึง20เลยนะ แต่สำหรับท่านี้ถ้าใครรู้สึกว่าตึงบริเวณหน้าอกมาก
<laughs> ค่ะ
หนูอาจจะให้ option เสริมก็คือเราแค่มือแตะไว้ที่สะโพกเรา
อ๋อ
แล้วก็กางออก
อื
ให้หน้าอกมีการยืดเหยียดแค่นี้ค่ะ
ม ค่ะ อันนี้ก็ทำได้ง่ายขึ้นเพราะว่าบางคนยืดออกไปอาจจะแข็งแล้วก็ติดนะคะอันนี้เป็น
ใช่ถูกต้องค่ะ
option เสริมที่น้องให้มา
ใช่ค่ะ
นับ1ถึง 20เหมือนกันค่ะท่าที่1ค่ะ
ค่ะ ต่อไปท่าที่2เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหน้าข้อพับสะโพก
โอเค โอ้ไม่ค่อยได้ยืดเลยค่ะ
<laughs>
<chuckles> เหมือนเมื่อกี้ก็เหมือนกันก็คิดว่าโอ้โหมันใช้แต่ขา
ใช่
ค่ะโอเคตรงนี้สะโพกค่ะ
ค่ะ วิธีการก็คือให้พี่หนึ่งและหนูนะคะ ก้าวขาไปข้างหน้า
ก้าวขาไปข้างหน้าค่ะ
ตั้งฉาก 90 องศา
ค่ะ
ขาข้างหลังค่อยๆวางลงงอเข่า
ค่ะ
มือเท้าสะเอว จากนั้นตอนนี้หนูกับพี่หนึ่งคือ ทำคนละด้านกัน
ค่ะ
ถ้าเรา ชันเข่าข้างไหนให้เราเท้าสะเอวแล้วก็แอ่นไปด้านตรงข้าม แต่ตัวขาข้างนี้ก็จะเป็น 90 องศาแบบนี้ค่ะ
ไม่โยไปพร้อมกันเนาะอันนี้ก็ต้องระวังค่ะ
ไม่โยไปโยมาใช่ค่ะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณข้อพับหน้าสะโพกตรงนี้
ค่ะ
เหมือนเดิมเวลาเรายืดเหยียดก็ให้นับ1ถึง20 ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ โอเค
จากนั้นครบเสร็จปุ๊บให้สลับข้าง
ค่ะ
แบบนี้ เหมือนเดิม เราตั้งฉากข้างไหนให้ เฉียงไปด้านตรงข้ามแบบนี้
ค่ะเราก็ยืด แต่ต้องระวังขาด้วยเนาะค่ะ
ค้างไว้ ใช่ ค่ะ
โอเค1 ถึง 20 ค่ะ
ถูกต้อง
โอเค
ต่อไปท่าที่3เราก็ค่อยๆลงมานั่งเหยียดขาค่ะ กระดกข้อเท้าขึ้น ทีนี้บางคนเขาจะมีการตึงของต้นขาด้านหลังแล้วก็กล้ามเนื้อน่องมาก หนูจะไม่ให้แบบพี่หนึ่งทำอย่างนี้เลย ไม่เอา เพราะ
โอ้
ว่าเดี๋ยวเจ็บ <laughs> ใช่
หลังเลยทันทีค่ะ
หนูจะให้ใช่
อาจจะบาดเจ็บได้
กลายเป็นว่าทำให้ คนที่มายืดเหยียดกลายเป็นเจ็บไปไม่เอา
บาดเจ็บ ER ทันที ค่ะ
<laughs> วิธีการก็คือค่อยๆนำมือถูไปตาม
ค่ะ
ต้นขาหน้าขาเข่าแล้วก็หน้าแข้ง
อาค่ะ
ถ้าใครถึงตรงไหนก็ค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ 20 วินะคะ
ค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ความยืดหยุ่นของแต่ละคน
ใช่ ถูกต้อง
ค่ะอา
<laughs> จะรู้สึกตึงๆบริเวณน่องแล้วก็ต้นขาด้านหลังนะคะ
ค่ะ โอเค ค่ะ
โอเค
ก็นับ1 ถึง 20เหมือนกันค่ะ
ใช่ ค่ะ ต่อไป
กลับไม่ได้ทำยังไงคะ
ทำไม่ได้ โทรเรียกรถพยาบาลเลยค่ะ
<laughs> ค่ะต่อไปค่ะ
ต่อไปท่าที่4นะคะ เรา ไม่ว่าจะทำงานหรือว่านั่งหรือว่าออกกำลังกายก็จะมีการใช้หลังถูกไหมคะ
ค่ะ
ท่าที่4หนูก็เลยจะเป็นการเน้นไปยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพก
อืม
ให้ทุกคนเอาแบบ safe สุดเลยนะคะ
ค่ะ
ให้ทุกคนนอนหงายลงไป
ค่ะ
จากนั้นงอเข่าชิดอกมาแบบนี้
อา
แล้วถ้าใครไหวก็ให้เฉียงมาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นับ1ถึง20ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จากนั้นก็เปลี่ยนข้าง อันนี้ท่าที่4แล้วนะคะ นี่จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ สะโพก โอเค
โอเค
ท่านี้สบาย
ใช่
ค่ะท่าต่อไป
ท่าที่4พี่หนึ่งคิดว่าสบายแล้วใช่ไหมคะ
<laughs>
ท่าที่ 5 นะคะ จะเป็นการกางแขนกางขานอนแล้วก็หลับตาหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณ 1-2 นาทีค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ร่างกายด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง เพราะว่าเวลาที่เราออกกำลังกายค่ะ กล้ามเนื้อมันจะมีการ หดแล้วก็คลายตัว
อืม
แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มความแข็งแรงค่ะ กล้ามเนื้อเขาก็จะหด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 
อื
เพื่อเพิ่มเพื่อสร้างความแข็งแรง
ม
ดังนั้นเวลาที่เรา Cool Down หรือว่ายืดเหยียดค่ะ เราก็ต้องไปทำให้กล้ามเนื้อที่เขาหดมากๆผ่อนคลาย
อ๋อค่ะ
เช่นเดียวกับท่าที่ 5 ที่หนูให้ไปนั่นเอง
ท่าสุดท้ายนี่ <laughs> ดีมากๆค่ะ
ใช่ จะเป็นการลด heart rate ของเราลงด้วยนะคะใช่
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ที่น้องให้มาเป็น5ท่านะคะจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วอะตัวเองออกกำลังกายมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ก็ละเลยแล้วเพิ่งรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเราวิ่งเนี่ยเราก็ต้องจริงๆต้องผ่อนคลายตั้งแต่กล้ามเนื้อหน้าอกลงมาเนาะแล้วก็ตรงไหนนะข้อต่อระหว่างขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงไปถึงสะโพก
โพกแล้วก็น่องด้วย
ขา น่องทั้งหมดนี้5ท่าที่น้องให้วันนี้นะคะทำไม่ยากเลยง่ายๆนะคะแล้วก็อย่าลืมเอาไปทำด้วยนะคุณผู้ชมคะขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะสนามกีฬามหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องวายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ